Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับสรุปสารชีวโมเลกุลในหนึ่งหน้านะคะ หลังจากที่เราเรียนคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ลิพิดไปแล้ว วันนี้จะเป็นคิวของกรดนิวคลีอิกนะคะ ก็คลิปที่แล้วนะคะ ขอไลค์ไป 150 ไลค์นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วดีใจมากเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะยังแจกอย่างต่อเนื่องสำหรับเด็กๆที่ติดตามนะคะ ซื้อคอร์สเรียนครูฝ้ายนะคะ แถมหนังสือสรุปชีวะให้เลยนะคะ เล่มนี้มูลค่า 359 บาทนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพแบบสีสีต่างๆนะคะ เน้นย้ำจุดไหนชอบหลอกจุดไหนออกบ่อยเรียบร้อยแล้วแถมฟรีให้เลยนะคะ ในการสั่งซื้อคอร์สเรียน www.stepforward.in.th ถ้าไม่ชัวร์ไปทดลองเรียนหรือว่าดูรีวิวในเว็บไซต์ก่อนได้เลยนะคะ วันนี้เป็นคิวของกรดนิวคลีอิกนะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น part ที่เป็นพื้นฐานของพันธุศาสตร์นะคะ เราเรียนตอนม.4 เทอม1เพื่อไปเป็นพื้นฐานของพันธุศาสตร์เนาะแล้วก็เป็นพื้นฐานเรื่องของการแบ่งเซลล์ด้วย ดังนั้นเรื่องกรดนิวคลีอิกนะคะ บางคนไม่คุ้นเนาะนึกถึง DNA RNA อะลูกตัวเดียวกันนะคะ นั่นแหละเป็นพื้นฐานของพันธุศาสตร์ เป็นพื้นฐานของการแบ่งเซลล์ ดังนั้นบทนี้ part นี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดชีตนะคะ ทักไปที่ Line @easybio นะคะ พิมพ์ว่า hellofuture เนาะก็จะขึ้นชีตลิงก์ของชีตนี้มาให้เลยเรียบร้อยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมดินสอปากกาเตรียมชีตให้เรียบร้อยเนาะอยากให้ไปดาวน์โหลดชีตเพราะว่ามันจะมีรูปภาพที่ครูฝ้ายจะต้องอธิบายประกอบไปในคลิปนี้ด้วยนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะเพราะบอกแล้วว่าชีวะเนี่ยอย่างเช่นในชีตของครูหรือแม้กระทั่ง ถ้าอาจารย์ที่สอนในโรงเรียนนะคะ รูปภาพนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากบางครั้ง 1 รูปแทน 1,000 คำพูดได้เลย ดังนั้นในชีตเรียนต่างๆ ในสไลด์การเรียนของครูฝ้ายทั้งในคอร์สแล้วก็ในการติวฟรีเนี่ยก็จะใส่รูปภาพจัดเต็มนะคะ จากเทคชั้นนำมากมายแน่นอนนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเรื่องของ part ของกรดนิวคลีอิกนะ เหมือนเดิมค่ะ เวลาเราเรียนเรื่องสารชีวโมเลกุลเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้นะคะ หัวข้อแรกเลยเห็นไหมเนี่ยประกอบด้วยธาตุอะไร ซึ่งตอบอะไรไม่ได้เขียน C กับ H ไว้ก่อนเลยลูกนะคะ ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็เหมือนที่ครูฝ้ายอธิบายไปในคลิปก่อน ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างกันเนาะ ซึ่งในที่นี้ถ้าพวกกรดนิวคลีอิกก็จะเป็นอะไรคะ ไนโตรเจนแล้วก็พวกฟอสฟอรัสที่เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งแบบที่พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะแน่นอนกรดนิวคลีอิกเป็นโพลิเมอร์ ดังนั้นเขาก็จะมีโมโนเมอร์นะคะ โมโนเมอร์ของเขาก็คือนิวคลีโอไทด์นั่นเอง โมโนเมอร์ของเขาก็คือนิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์มาต่อกันบวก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 กันไปก็เป็นโพลีนิวคลีโอไทด์นั่นเองนะคะทีนี้กรดนิวคลีอิกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2ชนิดนะคะก็คือ DNA กับ RNA นั่นเองซึ่งทีนี้ในส่วนของ DNA กับ RNA นะคะเดี๋ยวครูฝ้ายขออนุญาตเขียนเป็นแบบตารางเปรียบเทียบออกมาเลยเนาะก็คือใน part ของ DNA นะคะแล้วก็ใน part ของ RNA ซึ่งตรงนี้เขาก็มาจากชื่อเต็มๆของเขาว่าอะไรคะถ้า DNA deoxyribonucleic acid นั่นเอง นะคะ deoxyribonucleic acid นะคะหรือว่าย่อๆว่า DNA แล้วก็อย่างก็คือถ้าเป็น RNA ก็เป็น ribonucleic นะคะ acid นะคะก็คือ RNA นั่นเองนะคะก็คือเป็น2อย่างที่เวลาเราพูดถึงกรดนิวคลีอิกอะเรามักจะนึกถึงแค่ DNA แต่ที่จริงมี ในส่วนของตารางหัวข้อที่เราจะเอามาเปรียบเทียบนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่จะมาเปรียบเทียบก็คือตัวของน้ำตาลซึ่งไปมีผลต่อชื่อที่ทำให้ DNA กับ RNA มีชื่อที่แตกต่างกันด้วยนะคะประเด็นที่1เนาะก็คือเรื่องของน้ำตาลเดี๋ยวขออนุญาตย้ายนิดนึงไม่มีที่เขียนหัวข้อ นะคะ คือหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นเนื้อหายาวพืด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 ออกมาบางอย่างมันสามารถเขียนให้เด็กเห็นได้เลยว่าเนี่ย จุดต่างมันคือตรงไหนนะคะจะได้เห็นชัดๆไปเลยเนาะ โอเคหัวข้อแรกเลยก็คือตัวน้ำตาลน้ำตาลที่เป็นองค์ประกอบใน DNA กับ RNA เหมือนกันนะลูกตรงที่เป็นน้ำตาลเพนโทส จุดเหมือนคือเป็นน้ำตาลเพนโทสน้ำตาลเพนโทสคืออะไร เพนตะเหมือนตึกเพนตากอนน่ะที่หนังทุกเรื่องต้องถล่มตึกนี้นะคะกระทรวงกลาโหมของสหรัฐใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะเพนตากอนนะคะเขาก็จะถล่มตรงนี้นะเพนตะก็คือ5ตึกเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบห้าเหลี่ยมนะคะทีนี้น้ำตาลเพนโตสของ DNA เนี่ยคล้ายๆกับชื่อของ DNA นั่นแหละก็คือน้ำตาลดีออกซีไรโบสนะคะในส่วนของ RNA จะเป็นน้ำตาลไรโบสเฉยๆเห็นไหมชื่อมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ต่อมาหัวข้อที่2นะคะเรื่องของหมู่ฟอสเฟตโอเคทีนี้หลักการง่ายๆก่อนนิวคลีโอไทด์เนี่ยมันจะประกอบด้วยท่องพร้อมกันนะคะน้ำตาลเบสฟอสเฟต1นิวคลีโอไทด์เนี่ยจะเท่ากับน้ำตาลซึ่งไม่ได้บอกนะว่าเป็นน้ำตาลอะไรนะคะมันก็จะแตกต่างกันทั้ง DNA และ RNA แต่หลักๆท่องไปก่อนว่าน้ำตาลเบสแล้วก็ฟอสเฟต ท่องตามนี้ไปก่อนน้ำตาลเบสฟอสเฟตรวมกันเป็น1นิวคลีโอไทด์ขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้นะคะก็ต้องเป็นแบบนี้เลย ถ้าไปดูรูปนะก็คือภาพนี้เลยค่ะ น้ำตาลเป็นน้ำตาล C5 อะตอมนะคะ มีเบส เบสก็คือไนโตรจีนัสเบส เบสที่มีไนโตรเจนอยู่นะคะไนโตรจีนัสเบส แล้วก็มีฟอสเฟตท่องเลยค่ะ1นิวคลีโอไทด์จะต้องมีน้ำตาลเบสฟอสเฟตเนาะ ทีนี้ในส่วนของหมู่ฟอสเฟตเนี่ยถือว่ามีเหมือนกันทั้งใน DNA แล้วก็ RNA นะคะ นี่ค่ะ หมู่ฟอสเฟตจะมาเกาะที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 เสมอ เป็นแบบนี้เสมอ ดังนั้นในตารางถัดมาเนี่ยหัวข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของหมู่ฟอสเฟต เราก็ต้องเขียนว่ามีเหมือนกันนะคะ ทั้งคู่มีเหมือนกันเนาะ เขียนไว้กึ่งกลางนะลูกนะ มีเหมือนกัน เกาะที่อะตอมคาร์บอนที่เท่าไหร่คะ ที่ 5 เนาะ เกาะที่ C5 ของน้ำตาลนะคะ จะเป็นอย่างนี้ เราต่อน้ำตาลนะ คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ของน้ำตาล เราเขียนว่า 5 แล้วก็ prime ข้างบนก็ได้ อันนี้คือหัวข้อที่ 2 เพราะอะไร เพราะข้อสอบก็จะถามว่า เฮ้ย รู้ปะ DNA RNA มีอะไรเหมือน มีอะไรต่าง บางครั้งอ่ะ ต้องอ่าน choice ดีๆนะ มีน้ำตาลเหมือนกัน ถ้าเขาระบุว่ามีน้ำตาลเพนโทสเหมือนกัน คือน้ำตาล C5 เหมือนกัน แต่เป็นดีออกซีไรโบสกับไรโบสแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าบอกเป็นน้ำตาลตัวเดียวกันเลยเนี่ย มันก็จะไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นต้องดูทั้งโจทย์ทั้ง choice ประกอบกันนะคะ ต่อมาหัวข้อที่ 3 อันนี้เปลี่ยนสีนิดนึง มีความสำคัญอยู่นะ คือที่จริงอยากเปลี่ยนสีแต่ที่จริงอ่ะทุกข้อควรจะใช้คนละสี <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเนาะช่างมันนะคะ หัวข้อที่ 3 เนี่ยคือ N base ลูก ตัวที่เป็นไนโตรจีนัสเบส เมื่อกี้ท่องมาแล้ว นิวคลีโอไทด์ก็คือเป็นอะไรคะ มีน้ำตาล เบส แล้วก็ฟอสเฟต ถูกไหม ทีเนี้ยมันจะมีความต่างกันอยู่ ตรงที่ว่าถ้าเป็น DNA เนี่ย มันจะเป็น ATCG นะ ไนโตรจีนัสเบสที่มาเกาะเนี่ย แล้วแต่เลย นิวคลีโอไทด์ตัวนี้อาจจะเป็นเบส A นิวคลีโอไทด์ตัวนี้อาจจะเป็นเบส T C หรือ G ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ATCG เบสที่มีก็คือ ATCG แต่ถ้าเป็นไลโบส เอ้ย ถ้าเป็น RNA เนี่ย มันจะเป็น A นะคะ แล้วก็ U แล้วก็ C แล้วก็ G เขาไม่ได้มีเบส T แต่ว่าเขาเป็นเบส U นะ นี่คือจุดที่แตกต่างกัน แต่ถามว่ามีจุดที่เหมือนกันไหม มี เพราะว่า N base เนี่ย มันจะต่ออยู่ตรงคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ของน้ำตาลเพนโตสนะคะ เกาะที่เมื่อกี้หมู่ฟอสเฟตตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่งที่ 1 จะเป็นของ N base นะคะ เกาะที่ C1 ของน้ำตาลนะ มันก็จะเป็นแบบ pattern อย่างนี้เลยนะ โอเค ทีนี้มาดูในลักษณะของเบสนิดนึงนะคะ เบสเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างคือเบสชนิดพิวรีนกับไพริมิดีน ถ้าเป็นพิวรีนเนี่ยก็จะเป็นวงแหวน 2 วงแบบนี้นะคะ นะเป็นวงแหวน2วงอย่างนี้ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าแบบไพริมิดีนที่มีวงเดียวนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาให้รูปภาพมาถ้าเห็นเป็นวงเดียวอย่างเงี้ย มันก็คือเบสอะไรคะ เบสพิวไอเบสไพริมิดีน แต่ถ้าเป็นเบส2วงอย่างนี้ก็คือพิวรีนนั่นเองเนาะ ทีนี้เบสที่เป็นเบสไพริมิดีนก็จะมี CUT นะคะ ท่องว่าไพรีมีคัตนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการท่องที่ครูให้คิดเองไพรีมีคัตนะคะไพรีมีคัตคืออะไรไพรีคือไพรีมีดีน คัตคือ CUT นั่นเอง เราจะได้จำได้ว่า อ๋อ เบสไพริมิดีนก็คือมีเบส C เบส U แล้วก็เบส T คำว่าคัตแปลว่าตัดเนี่ย ให้จำไว้ว่าเหมือนมี 2 แล้วโดนตัดเหลือ 1 อันนี้คือเป็นเทคนิคการท่องเฉยๆนะลูก ก็คือจะมีลักษณะมีวงแหวนนะคะ แค่วงเดียวนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเป็นพิวรีนจะมี 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่กว่า เห็นไหมจะเกาะอยู่ตรงคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 คือเรื่องนิวคลีโอไทด์ต้องละเอียดถึงขนาดว่าอะไรเกาะตำแหน่งไหน get ไหมแล้วก็กี่วงเป็นเบสอะไร ข้อสอบออกลึกนะคะสำหรับตรงนี้เนาะหมู่ฟอสเฟตเกาะตำแหน่งที่ 5 N เบสเกาะตำแหน่งที่ 1 นะคะ ทีนี้ในส่วนของน้ำตาล เวลาข้อสอบออกหนูจะต้องจำได้ว่าตรงคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ถ้ามี OH อย่างนี้เป็นน้ำตาลไรโบสแต่ถ้ามี H ตัวเดียวคือดีออกซีไรโบสจำไว้ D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  ครูสอนมาหลายคลิปละ D คือขับไล่ลดนะคะ มันเป็น prefix ที่แบบเอาไว้เติม อย่างเช่นคำว่า decrease decline declare อะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะเอาไว้เติมแล้วมันจะกลายเป็นว่าลดสิ่งนั้นลงอ่ะ เหมือนกัน อันนี้คือ D ออกซิไล่ออกซิเจนออก ดังนั้นตรงคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ก็มี H ตัวเดียว ออกซิเจนไม่มี เห็นปะเพราะฉะนั้นดูตรงคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ให้ดีว่ามันเป็น DNA หรือ RNA ดูตรงนี้ได้ ดูตรงไหนได้อีก ดูตรงเบสได้ ดูหมู่ฟอสเฟตได้ไหม ไม่ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถดูได้คือลักษณะของ การเป็นแบบโพลีนิวคลีโอไทด์กี่สาย ถ้าเป็น DNA เนี่ยมันจะเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์2สายบิดพันเกลียวกันแบบ double helix ซึ่งมันก็จะมีระยะห่างกี่อังสตรอมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้อสอบเข้าไม่ออกนะคะ จะแบบมาถามตรงๆว่าแบบเนี่ยเบสเนี่ยมันห่างกันกี่อังสตรอมหรอ แต่ละคู่อย่างเงี้ยเขาไม่ได้ถามแบบนั้น อาจจะมีแบบพลิกแพลงนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถามตรงๆไม่มีนะคะ ทีนี้ภาพนี้หนูจะไปเจอใน molecular genetics ตอนม.4 เทอม 2 หนูก็จะต้องเข้าใจเรื่องของ DNA กับ RNA ก่อนเนาะว่ามันมีลักษณะยังไงนะคะ โดยแบบ brief แบบคร่าวๆง่ายๆ DNA เนี่ยเป็นแหล่งเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมเอาไว้นะคะ อยู่ภายในนิวเคลียสต่างๆ ทีนี้เวลาภายในเซลล์จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆ มันก็จะต้องมีกระบวนการคัดลอก ฉันขอรหัสหน่อยสิ ฉันอยากรู้ว่าจะสังเคราะห์อันนี้มันต้องเรียงรหัสอะไรหรอ สิ่งที่จะมาคัดลอกเอาไปได้ก็คือส่วนของพวก RNA นะคะ ก็จะทำการเขาเรียกว่า ถอดรหัสมานะคะ ก็จะมีการถอดรหัส transcription จาก DNA กลายมาเป็น RNA ทีนี้มันก็จะมี RNA หลายชนิด แต่จะมีชนิดหนึ่งที่จะออกไปสู่ไซโทพลาซึม แล้วทำให้เกิดการ translation หรือว่าการแปลรหัสนะคะ ตรงนี้หนูเขียนไปก็ได้ เพราะเดี๋ยวหนูก็จะได้เรียน นะคะครูฝ้ายสอนไว้อยู่ในช่องจำได้ คือมันสอนแทบทุกบทอะเพราะฉะนั้นก็ลองไปไล่ดูเรื่องของ transcription เหมือนสอนไว้นะคะ translate ก็น่าจะมีอยู่นะ transcription เนี่ยคือการถอดรหัสจาก DNA เป็น RNA นะคะ ทีนี้ส่วนของ RNA เนี่ยมันก็จะออกมา มันไปได้ข้อมูลมาแล้ว อ๋อ ฉันต้องมีขั้นตอนแปลรหัส อ๋อ ต้องเรียงลำดับอย่างนี้อย่างนี้ออกมา มันก็ออกไปสู่ไซโทพลาซึมนะคะ ไปเจอกับไลโบโซม ไปเจอกับ tRNA เพื่อร่วมกันที่จะ translation รหัสที่ไปก๊อปมา ให้กลายเป็นกรดอะมิโนแต่ละชนิด ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่เรียนไปในเรื่องของโปรตีน กรดอะมิโนแต่ละชนิดทั้งชนิดจำนวนการเรียงลำดับ จะส่งผลให้เกิดการทำงานหรือฟังก์ชันที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ผิดเพี้ยน 1ตำแหน่ง แล้วถ้ามันเป็นตำแหน่งที่มีผลอย่างมาก ก็จะอาจทำให้เกิดอาการโรคต่างๆ อย่างเช่น sickle cell อะไรเงี้ย ก็สามารถเกิดขึ้นได้จากการเรียงลำดับที่ผิดปกตินะคะ เห็นไหมนี่คือความสัมพันธ์ของแต่ละบทในชีวะนะคะ การที่เขาอยู่เป็น 2 สาย double helix แบบ DNA แบบนี้นะคะ อยู่กันยังไงถ้าเราซูมเข้าไป ถ้าโครงสร้างแบบผิวเผินเราก็จะเห็นเป็นแค่นี้ แต่ถ้าซูมเข้าไปแต่ละสายก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีการจับคู่กันแบบที่สวนทางกันนะคะ เรียกว่า anti parallel กันนะ ถ้าตรงนี้เป็นปลาย 5 อีกด้านก็จะเป็นปลาย 3 เนี่ยค่ะ อันนี้ถ้านี้ด้านนี้ปลาย 5 ด้านนี้ก็เป็นปลาย 3 อีกด้านก็จะต้องสลับกันค่ะ ปลาย 3 ก็จะคู่ปลาย 5 ตรงนี้ 3 กับ 5 ตรงนี้จะไปเรียนละเอียดในเรื่องของพันธุศาสตร์ แต่ว่าอธิบายให้ฟังคร่าวๆ ทำไมมันต้องเรียงสลับหัว ทำไมไม่ 5 ด้านนี้ ด้านนี้ก็ 5 จำไว้ว่าเวลามันจะจับคู่กัน มันต้องใช้เบสจับกัน หลักการง่ายๆ สมมุติหนูจะต้องใช้มือขวาจับมือกันกับเพื่อนที่เดินข้างๆกัน หนูจะจับยังไงถ้าหนูหันหน้าไปทางเดียวกัน เพื่อนก็จะต้องหันกลับมาอีกด้านเพื่อเอามือด้านขวาวกกลับมาจับกับเรา ดังนั้นมันเลยเหมือนหันหน้ากันคนละทิศเพื่อเวียนเอาเบสมาใช้จับกัน เขาจับคู่กันเป็น2สายตรงบริเวณเบสนะคะ โดยมีการจับคู่ระหว่างเบส A คู่กับเบส T นะคะ เบส C คู่กับเบส G ข้อสอบเคยถามค่ะว่า ในสายของ DNA ในแต่ละข้อเนี่ยจะมีไฮโดรเจน พันธะไฮโดรเจนเท่าไหร่ หลักการดูง่ายมาก เวลาที่เราจะดูพันธะไฮโดรเจนก็คือว่าเบส A กับเบส T จับคู่กันเนี่ย หรือ C กับ G จับคู่กัน จับด้วยพันธะไฮโดรเจน แต่ A กับ T จะจับด้วยพันธะคู่นะคะ แต่ C กับ G จะจับกันด้วยพันธะ3 ดังนั้นอ่ะเราก็นับไปเลยถ้า A กับ T เนี่ยมีกี่ตำแหน่งกี่คู่นะคะ เราก็จะเจอพันธะไฮโดรเจนคู่ละ2ไฮโดรเจน แต่ถ้า C กับ G เนี่ยก็จะเจอ 3 ต่อ 1 คู่เนี่ยจะเจอ 3นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยพันธะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของนิวคลีโอไทด์จะมีพันธะไฮโดรเจน1ละที่มาเกี่ยวข้องนะคะเวลาที่สาย DNA จับคู่กันเนาะทีนี้มันจะมีอีก1พันธะคือเวลาที่นิวคลีโอไทด์เนี่ยเขาต่อกันต่อกันต่อกันแบบนี้มันจะต้องมีพันธะเข้ามาเกี่ยวข้องพันธะที่เกี่ยวข้องคือพันธะ phosphodiester bond นะคะหรือตรงนี้ใช้เขียนว่าฟอสโฟเอสเทอร์นะคะ ก็คือเป็นพันธะ ฟอสโฟไดเอสเทอร์เนาะจะใช้ชื่อไหนก็ได้นะคะเป็นพันธะ phosphodiester bond เนาะทีนี้เวลาพันธะ phosphodiester bond เนี่ยมันต่อกันตรงไหนเด็กๆดูตรงนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะใช้หมู่ฟอสเฟตของตัวถัดไปนะคะเชื่อมกับ C ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะเชื่อมกับ C ตำแหน่งที่3ของนิวคลีโอไทด์ถัดไปก็จะเชื่อมกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะต่อกัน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 ไปอย่างนี้นะต่อกัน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 ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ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 เลยนะคะทีนี้เวลาจะนับอะไรเป็นด้านปลาย3หรือปลาย5ถ้าเห็นปลาย5เป็นอิสระอย่างนี้เราก็เรียกปลาย5ตรงนี้เราเห็นเป็นปลาย3เราก็เรียกเป็นปลาย3แต่สังเกตว่าตรงนี้ไม่ได้มีหมู่ฟอสเฟตถ้ามีหมู่ฟอสเฟตนี้ปุ๊บปลาย5ทันทีนะคะ พอได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนสรุปในตารางต่อนะคะ หัวข้อที่4เรื่องของโพลีนิวคลีโอไทด์ของเขา ถ้าเป็นในส่วนของ DNA เนี่ยมันจะเป็น2สายบิดเป็นเกลียวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น RNA ก็คือ1สาย เดี่ยวนะคะ โอเค ทีนี้ก็คือ คู่เบสค่ะ อ่ะสลับสีไปสลับสีมาทีละ2ดีไหมอ่ะโอเค คู่เบสนะคะแน่นอนว่า A นะคะจับคู่กับ T ด้วยพันธะไฮโดรเจน2พันธะแบบนี้นะคะ C ก็พันธะ3แบบนี้นะคะตรงนี้คือพันธะไฮโดรเจนนะ ดังนั้นน่ะจึงเป็นที่มาว่าทำไม DNA เนี่ยสามารถที่จะสลายพันธะแบบได้ง่ายก็เพราะว่าพันธะไฮโดรเจนไม่ได้เป็นพันธะที่แข็งแรงนะคะ อ่ะส่วน RNA เป็นสายเดี่ยวก็ไม่มีการจับคู่นะคะไม่มีเนาะ โอเค ต่อมานะคะก็คือหน้าที่เนาะหน้าที่ที่สำคัญ เมื่อกี้พูดไปแล้วคร่าวๆนะก็คือ DNA เนี่ยเรารู้อยู่แล้วหน้าที่ของเขาก็คือเป็นสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมเนาะ เป็นสารพันธุสารเก็บสารพันธุกรรม ของสมช.ก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ในที่นี้ก็คือต่อมาเป็น RNA นะคะ RNA ก็คือช่วยในกระบวนการสร้างโปรตีนเนาะก็คือกระบวนการ translation นั่นแหละ แต่ที่จริงก็คือเขาไปก๊อปมาตั้งแต่ทรานสคริปต์แต่ว่าอันนี้แบบพูดแบบสรุปรวมๆรวมถึง RNA ก็เป็นสารพันธุกรรมในไวรัสบางชนิดได้ด้วยนะคะคือเขาไม่มีคือสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่มีทั้ง DNA และ RNA แต่พวกไวรัสหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้แค่ RNA อย่างเดียวก็ได้นะคะเผื่อไปเจอในข้อสอบเนาะที่แบบว่าออกลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะต่อมาก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของพันธะเนาะ นี่นะ เขียนต่อลงมายังไงดี ขอย่ออันนี้ลงมาหน่อย โอเคนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของพันธะ นี่ ก็มีอยู่ทั้งหมด2พันธะนะคะหลักๆ ถ้าระหว่าง นิวคลีโอไทด์กับนิวคลีโอไทด์ อันเนี้ยคือพันธะอะไรคะ phosphodiester bond เนาะ สังเกตง่ายๆอ่ะมันใช้พันธะฟอสเฟตอ่ะ เอ้ยไม่ใช่มันใช้พันธะฟอสเฟตมันต่อกันตรงหมู่ฟอสเฟตนะคะ กับ คาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่คะตำแหน่งที่3เนาะเนี่ยค่ะ นี่มันต่อกันตรงนี้ แล้วก็ต่อกับหมู่ฟอสเฟตของตัวถัดไปเข้าใจปะตัวนี้ก็จะใช้คาร์บอนตำแหน่งที่3ต่อกับหมู่ฟอสเฟตของตัวถัดไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆก็เลยเป็น ที่มาของชื่ออีกอันนึงนะคะก็คือพันธะไฮโดรเจนเนาะจะเกิดระหว่างอะไรคะระหว่างเบส กับเบส ของ DNA เนาะก็จะเป็นพันธะไฮโดรเจนนั่นเอง นะคะ อาเทียบง่ายๆสมมุติว่าเราต่อแถวกับเพื่อนในห้องเนี่ยเอามือไปจับแตะบ่านะคะไปแตะบ่ากับเพื่อนนะคะ เราแตะบ่ากับเพื่อนระหว่างแถวอะมันถ้าเทียบเราแต่ละคนอะเราคือ1นิวคลีโอไทด์ใช่ป่ะมือที่แตะบ่าคือพันธะ phosphodiester bond ทีนี้ถ้าเราจะแตะไปด้านข้างไปที่ห้องด้านข้างเนี่ยเราแตะเอามือแตะออกไปเนี่ยห้องด้านข้างเพื่อจับคู่กันเป็นแถวคู่เนี่ยอันนั้นคือพันธะไฮโดรเจน get นะ โอเคอันนี้ก็คือ สรุปเรื่องของ กรดนิวคลีอิกนะคะทีนี้มันจะมีที่ครูฝ้ายให้เราลองเติมเป็นการสรุปคาร์โบไฮเดรตลิพิดโปรตีนแล้วก็กรดนิวคลีอิกนะคะว่าเราสามารถเติมได้ไหมหลายๆโรงเรียนนะคะเรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ลองเติมได้แต่ที่จริงตรงนี้มันไม่ได้ยากแบบถึงขนาดว่าเฮ้ยหนูเรียนแบบหนูไม่ได้เรียนนานาชาติหนูจะเติมได้ไหมหนูลองเติมก่อนแล้วเดี๋ยวกด stop วิดีโอนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังเฉลยได้นะโอเคถ้าสมมติถ้าใครทำเรียบร้อยแล้วก็มาฟังเฉลยกัน Part แรกคือพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะมีหัวข้อคือฟังก์ชันแล้วก็ตัวอย่าง ฟังก์ชันของมันเป็นยังไงคาร์โบไฮเดรตแน่นอนเป็น energy for cell แล้วก็เป็น raw material เป็นวัตถุดิบในการที่จะสังเคราะห์อะไรต่างๆขึ้นมาได้นะคะอ่ะทีนี้ฟังก์ชันอันนี้เนี่ยลองยกตัวอย่างได้ไหมว่าอะไรที่เป็น energy for cell หนูนึกถึงกลูโคสเลยใช่ไหม ก็คือพวกโมโนแซคคาไรด์ทั้งหลายอะโดยเฉพาะกลูโคสเป็นแหล่งพลังงานหลักนะคะ อ่ะแต่ครูฝ้ายจะใส่เป็นว่าโมโนแซคคาไรด์แล้วกันเนาะครอบคลุมกว่า ทีนี้หัวข้อที่ 2 เราควรจะเติมฟังก์ชันอะไรในเมื่อเขายกตัวอย่างเป็น starch กับไกลโคเจน คือแป้งสะสมในพืชกับแป้งสะสมในสัตว์บริเวณตับและกล้ามเนื้อ อันนี้คือฟังก์ชันของคาร์โบไฮเดรตที่มันเป็น storage อะก็คือเป็นการแบบพลังงานสะสมนะคะ อันนี้จะไม่ได้เป็น energy ที่แบบใช้ณตอนนั้นจะเอาดึงออกมาสลายเป็นแบบโมโนแซคคาไรด์ในช่วงที่ร่างกายต้องการนะคะ คือเฮ้ยน้ำตาลไม่มีอ่ะก็ไปดึงที่สะสมออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยคาร์โบไฮเดรตไม่เพียงแค่เป็น energy for แบบ immediately คือณตอนนั้นน่ะยังสามารถเก็บสะสมได้ด้วย อ่ะ อันนี้เขาให้ฟังก์ชันใบ้ฟังก์ชันมายกตัวอย่างได้ไหม plant cell support plant cell support ก็คือเป็นการ support เซลล์พืช นึกถึงอะไรคะ เซลลูโลส เซลลูโลสเป็นคาร์โบไฮเดรตนะ หน่วยย่อยเป็นกลูโคส แต่มนุษย์เราไม่มีเอนไซม์ที่จะย่อยส่วนของเซลลูโลสได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไป beta glycosidic bond เนาะ ถ้าใครไม่ทันตรงนี้ย้อนไปติวเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะลูก เป็นคลิปที่ยาวที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเนื้อหาค่อนข้างละเอียดแล้วก็เยอะ ต่อมาลิพิดเขาเขียนเลยว่า don't form polymer มันไม่ได้เป็นโพลิเมอร์นะคะ อันนี้เขายกตัวอย่างตัวที่มันเป็น กลีเซอรอลมาเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะกลีเซอรอลบวก fatty acid อันนี้ก็คือเป็นพวกโมโนกลีเซอไรด์นะคะ คือถ้ามี3 fatty acid ก็เป็นไตรกลีเซอไรด์นะคะ สอนไปแล้วเนาะ อ่ะเขาบอกว่าลิพิดเป็นฟังก์ชันของมันคือ energy storage คือเก็บสะสมพลังงาน นึกถึงอะไรคะที่เก็บสะสมได้ ก็คือพวกอะไรคะไตรกลีเซอไรด์ต่างๆนะคะ เป็นลิพิดที่เจอเยอะที่สุด ต่อมาเขาเขียนว่าเป็นฟอสโฟลิพิด อันนี้คือตัวอย่าง ดังนั้นฟังก์ชันของฟอสโฟลิพิดคืออะไรคะ component component คือส่วนประกอบของ cell membrane นะคะ CM คือ cell membrane เนาะ ต่อมาเขาเขียนฟังก์ชันว่ามันเป็นฮอร์โมนนะคะ ยกตัวอย่าง ลักษณะก็คือเป็น เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค ฟังก์ชันเนี่ยคือเป็นฮอร์โมน เขาให้ยกตัวอย่างฮอร์โมน พวกที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกของลิพิดนะคะ นึกออกไหมฮอร์โมน ตัวอย่างของฮอร์โมนที่ทำมาจากสเตียรอยด์ก็คืออะไรคะ พวก sex hormone ทั้งหลาย นะคะ sex hormone เนี่ยจะเป็นฮอร์โมนประเภทสเตียรอยด์เนาะ ต่อมาโปรตีน โปรตีนเนี่ย ตรงนี้เน้นตามแบบแนวข้อสอบเข้าที่ชอบถามเลย คือให้รูปมาแล้วให้เรารู้แบบฟังก์ชันต่างๆ ให้เราดูว่ามันคือหมู่ฟังก์ชันอะไร ยังไงส่วนประกอบของ 1 กรดอะมิโน ภาพนี้คือ 1 กรดอะมิโนใช่ไหม ตรงส่วนของสีม่วงคืออะไรคะ NH2 คือ amino group นะคะ หรือหมู่อะมิโนนั่นเองนะคะ C double bond OOH นี่คือหมู่คาร์บอกซิลนะคะกรุ๊ปตรง I เนี่ยมันจะเป็นหมู่ R นะคะ ก็คือเป็น R group ก็คือกรดอะมิโนจะแตกต่างกันตรง R นี่แหละนะคะ ใครที่แบบตรงนี้ลืมไปอย่าลืมโน้ตไว้นะลูกว่ากรดอะมิโนต่างกันตรงเนี้ยที่จะทำให้มันมีลักษณะแบบ polar non-polar ต่างๆนะแตกต่างกันตรง R group นี่แหละ เหมือนเดิมเขาเขียนว่าอันนี้คือฟังก์ชันนี่คือ example ให้ example มาเป็น lactase นี่คือชื่อของ enzyme ดังนั้นฟังก์ชันตรงนี้คือเป็น enzyme นั่นเองนะคะ โปรตีนเกือบทุกชนิดเลยทำมาจาก เออไม่ใช่เอนไซม์เกือบทุกชนิดเลยทำมาจากโปรตีน แต่ถามว่าไม่มีแบบทำมาจากโปรตีนมีไหมนะคะ ก็มีทำมาจาก RNA อะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เป็นโปรตีนค่ะ Hair tendon อันนี้ไป support ตรงส่วนของเส้นผมเส้นขนแล้วก็เอ็นต่างๆ แสดงว่าฟังก์ชันของโปรตีนในที่นี้คือ supporting นะคะ การ support อะ muscle นะคะ การหดตัวของกล้ามเนื้อ แสดงว่าฟังก์ชันคือ locomotion การเคลื่อนที่ ศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์basic ที่ต้องเจอในชีวะอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นศัพท์ที่เวอร์วังนะ ต่อมาเขาเขียนว่า transport การขนส่ง ถ้ายังจำเรื่องการลำเลียงสารผ่านเซลล์ได้ ตรงเยื่อหุ้มเซลล์ของเราอ่ะ มันจะมี channel กับ carrier ซึ่งทำมาจากโปรตีนนะคะ เป็น channel ตัวอะไรก่อน and carrier โปรตีนที่อยู่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ช่วยในการ transport สารบางอย่างนะคะ บางอย่างก็ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลย บางอย่างก็ต้องผ่านช่องโปรตีนนะคะ บางอย่างก็ต้องหลุดเป็นถุง เว้าเป็นถุงยื่นไป เพราะเป็นสารโมเลกุลใหญ่ ต่อมานี้เฉลยให้เลยนะคะ ช่วย communication เป็น signal โปรตีน โปรตีนหลาย ๆ อย่างทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณนะคะ โปรตีนหลายชนิดทำมาจากแอนติบอดีนะคะทำมาจากโปรตีน หน้าที่ของเขาก็คือ defense ก็คือการต่อสู้นั่นเอง Egg albumin อันนี้คือลักษณะโปรตีนที่สะสมในไข่เนาะ ดังนั้นฟังก์ชันคือ storage นะ receptor โปรตีนทำหน้าที่เป็นการ receive signal นะคะ ต่อมาเพิ่งเรียนไปสดๆร้อนๆเลย น่าจะตอบได้นะ เขาไม่เขียนอะไรไว้ตรงนี้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะรู้ไงนะคะ อันนี้คือหมู่อะไรคะ ฟอสเฟตเนาะ อันนี้คือ N base นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเบสอะไรคะ พิวรีน เป็น 2 วงนะคะ ส่วนน้ำตาลตรงนี้ก็คือน้ำตาล pentose sugar นะคะ โอเค heredity ก็คือเป็นลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆ เนาะ ตัวอย่างก็คือ nucleic acid ทั้งสองตัวเราเรียกรวมๆไปเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่ายกตัวอย่างเป็น DNA กับ RNA นะ ถ้าฟังก์ชันของ DNA ก็คือ hold genetic information ก็คือเป็นตัวที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรม ส่วนถ้าเป็น RNA ก็คือเหมือนเป็นลูกน้องไปรับคำสั่งไปแบบเก็บคำสั่งเข้ามานะคะ จะเป็น transcribe เหมือนกระบวนการแบบ transcription อะ and regulate regulate ก็คือกระบวนการต่างๆ คือมันก๊อปชุดข้อมูลทางพันธุกรรมจาก DNA มาเสร็จนะ ก็คือหลังจากมันก็ไปแปลแล้วก็ไป regulate ไปทำงานไปกระบวนการต่างๆ ใดๆ RNA เดี๋ยวไปจัดการให้ประมาณนั้น ก็จะไป regulate the genetics information ที่ไปก๊อปมาจาก DNA อะดังนั้นในตารางสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการแบบสรุปรวบตึงนะคะ ในนี้คือต้องได้ ไม่มีคำว่าไม่ได้นะคะ อันนี้คือต้องได้ เพราะถือว่าเป็นการสรุปคอนเซปต์ที่แบบคอนเซปต์สุดๆไปเลยนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่างๆของครู อย่าลืมว่าเราอะกด subscribe ช่องอะไว้เยอะมาก ถ้าหนูไม่กดกระดิ่งอะไรเลย หนูอาจจะรู้สึกว่าครูฝ้ายหายสาบสูญไปจากโลกนี้หรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ หนูต้องกดกระดิ่งนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกับครูข้างล่างนะคะ รออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ โอเค วันนี้ขอให้พวกเรานะคะ เป็นวันที่ดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย